สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ชาวโซเชียลและ YouTube ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ต่อจากคลิปเมื่อก่อนนะครับ ต่อจากคลิป เมื่อกี้นะครับ นี่คือพญาสมิงเหล็กนะครับ หรือเหล็กไหล พญาสมิงนะครับ อันนี้เป็นของหลวงตาศรีวัดป่าศิลารัตน์ หรือวัดป่าพนังจังหวัดชัยภูมินะครับ นี่พญาสมิงเหล็กจริงๆนะครับ ของแท้1,000,000%นะครับ รับประกัน แต่ก่อนผมแช่น้ำผึ้งไว้นะครับ แช่น้ำผึ้งไว้บน หิ้งขันห้านะครับ ที่ใส่อัฐิธาตุ หรือกระดูกพระอรหันต์นะครับ ซึ่งพระเดชพระคุณท่านหลวงปู่ลือสุปุญโญนะครับ ได้ นำมาหรืออัญเชิญมาจากประเทศอินเดียนะครับ พระธาตุพระอรหันต์ ผมมีอยู่2องค์นะครับ เป็นของแท้นะครับ เป็นกระดูกพระอรหันต์ซึ่งหลวงปู่ลือท่านได้นำมาจากประเทศอินเดียนะครับ <coughs> แล้วก็เหล็กไหลนี่ผม ได้ ประดิษฐานตั้งไว้อยู่ข้าง อัฐิธาตุพระอรหันต์นะครับ ใส่ไว้ในขวดแบน แช่น้ำผึ้งไว้นะครับ เอาขวดแบนมาล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็แช่ เอาเหล็กไหลนี้ลงไป เอาพญาสมิงเหล็กลงไปแล้วก็เอาน้ำผึ้งเดือน5แช่ไว้นะครับ แล้ว วันดีคืนดีผมก็อยากจะเอามาพกติดตัว ผมก็เลยเอาไปล้างน้ำแล้วก็ ส่วนน้ำผึ้งที่แช่เหล็ก ที่แช่เหล็กไหล พญาสมิงนี่ผมก็กินลงท้องไปแล้ว แล้ววันนี้ผมก็เอามาถัก ผมมาถักหลายวันแล้ว แล้วก็ วันนี้เอามาโชว์ ผมเอามาถัก อาจจะไม่สวยเท่าไหร่ แต่ก็พกติดตัวได้ครับ การถักนี่มี เกจิท่านหนึ่งนะครับ ผมขึ้นไปหาท่านอยู่บนเขาแล้วก็ท่านสอนให้ผมถักนี่ ผมเลยถักเป็นตั้งแต่นั้นมาครับ นี่คือพญาสมิงเหล็กหรือเหล็กไหลพญาสมิงนะครับ ความเชื่อว่ามีวิญญาณของ เสือสมิง สิงสถิตอยู่นะครับ เหล็กไหลพญาสมิงนี่ ดูคล้ายๆก้อนหินนะครับ ท่านเจอคนที่บอกว่าคนไหนที่บอกว่ามีพญาสมิงเหล็ก หรือเหล็กไหลพญาสมิง อย่าเพิ่งเชื่อนะครับ ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับ ถึงจะเป็นของแท้นะครับ อันนี้ผมบูชามา จากชัยภูมินะครับ ของหลวงตาศรีวัดป่าศิลารัตน์หรือวัดป่าพนังนะครับ ดู ภายนอก คล้ายๆก้อนหินนะครับแต่ สามารถดูดแม่เหล็กนะครับ เดี๋ยวผมจะแสดงให้ ท่านดูนะครับ นี่เป็นลำโพง แม่เหล็กลำโพงนะครับ นี่คือพญาสมิงเหล็ก นะครับองค์ที่ท่านเห็นเมื่อกี้นะครับ ดูครับปฏิกิริยาทำไงกับแม่เหล็กครับ เห็นไหมครับ พญาสมิงเหล็กของแท้นะครับต้องเป็นก้อนหิน แต่เป็นก้อนหินที่ติดแม่เหล็กนะครับ เห็นไหมครับ ของแท้ต้องแบบนี้เท่านั้นนะครับ นะครับ ไม่มีหล่นนะครับ อันนี้ไม่ได้ทากาวทาอะไรนะครับ นี่ของแท้ต้องแบบนี้นะครับ สีจะดำๆอมม่วงนะครับ ปนเขียวนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ ด้านไหนก็ติดนะครับ นี่ครับไม่ได้ทากาวทาอะไรนะครับเอามือลูบๆให้ดู เห็นไหมครับ คว่ำมาดูก็ได้ครับ พญาสมิงเหล็กของจริงต้องแบบนี้นะครับติดแม่เหล็ก ดูดแม่เหล็กแรงเหมือนกับ เหล็กเลยครับเหมือนกับเหล็กจริงๆนะครับ แต่เป็นก้อนหินนะครับ พญาสมิงเหล็กหรือเหล็กไหลพญาสมิงนะครับ คลิปนี้ก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากกับผมนะครับ สำหรับวันนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ